Welcome to Feedpod.
แอร์กิตติเบียว Feedpod และกิตติเบียวภูมิใจนำเสนอ SAY 2 SEIYUU เมาให้โลกรู้กับเซยูที่รัก
สวัสดีครับผมนะฮะวันนี้อยู่กับรายการ SAY 2 SEIYUU นะครับผมเอาให้โลกรู้กับ Seiyuu ที่รักนะฮะตอนนี้เราเดินทางกันมา episode ที่ 69 กันแล้วนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับพิธีกรร่วมอีกหนึ่งท่านนะครับผมคนหน้าคุ้นของเราเองขอเชิญคุณฟุกครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับและผมมากับคุณไบร์ทและคุณปาล์มครับ
สวัสดีค่ะ <laughs>
สวัสดีค่ะเราปาล์มนะคะยินดีได้เจอกันอีกครั้งนะคะ
คุณ คุณไม่ต้องเขินหรอกคุณมาบ่อยอยู่แล้วคุณไบร์ท
อืม
คุณบอกผมมาเลยว่าวันนี้คุณมาขายใคร
อ้อ นักพากย์ระดับตัวท็อปเลย KajiYuki ค่ะ
โอ้ โห
เย้
คาจิยุกิเลยนะ
ใช
ชื่อที่เขา
่
ว่อนให้ทั่วไปเลยขนาดผมไม่ค่อยแบบสันทัดเซยูอะไรอย่างงี้พวกนี้ผมยังได้ยินชื่อเขาบ่อย
เรียกได้ว่าผลงานนี่แบบโอ้โฮตัวเรียกว่าตัวท็อประดับวงการเลยนะฮะ
ๆครับให้เล่าให้ฟังกันหน่อยดีกว่าว่าคาจิยุกิชื่อนี้เป็นใครมาจากไหนครับ
คาจิยุคาจินะคะเกิดวันที่3กันยายนนะคะปี1985ปัจจุบันอายุ39ปีก็คือปีหน้า40บ้านเกิดของคาจิอยู่ที่เมืองโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะคะโดยเส้นทางการเป็น seiyuu ของคาจินะคะก็คือเริ่มในช่วงที่ยังเรียนประถมก็คือคาจิได้ยินคำพูดคำหนึ่งที่บอกไปว่าถ้าหากได้ลองทำอะไรที่อยากจะทำไอสิ่งที่เราจะทำมาตลอดมันก็จะช่วยเราเองก็คือเพราะคำพูดคำนี้เลยทำให้คาจิอยากเป็น seiyuu ค่ะ จนทำให้ได้เดบิวต์ในปี
อืม
2004 กับการพากย์เกมเทโคคุเซนเซนกิค่ะ โดยค่ายของคาจินะคะในอดีตนะคะ ค่ายของคาจิจะอยู่ที่ Art Vision ก็คือเดบิวต์กับ Art Vision พออยู่มาเกือบ 10 ปี ก็ย้ายไปอยู่ค่ายวิมจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ
พอรู้ประวัติคร่าวๆกันอย่างนี้แล้วผมว่าผลงานเขาเยอะมากแล้วมาดู
ใช่
ผลงานเขาบ้างดีกว่านะครับแต่ละคนนี่มีผลงานมาแนะนำอะไรไหมฮะ
โอ้โฮ เป็นกองอะ แต่ขอคัด ๆ เอาที่เอาเรารู้จักก่อนแล้วกัน <chuckles> มีเมไจพากย์เป็นอาลีบาบา โอตาโค่ยพากย์เป็นน้องชายของฮิโรทากะ นาโอยะเหรอ
นาโอยะใช่ใช่นิฟูตินาโอยะ
อ๋อใช่ ๆ โอเค Black Butler พากย์เป็นฟีนีค่ะ
อ่าใช่ใช่
อ้อ ใช่ คาจิซังมีผลงานโทคุด้วย พากย์เป็นกาออนในเซนไคเจอร์
Zenkaiger อืมๆ
ใช่ ๆ สนุกมาก แนะนำ
มีอันนี้ทุกคนต้องรู้จักกันทั่วโลกแน่นอนค่ะ แล้วก็เพิ่งจบไปเมื่อปีที่แล้วด้วยค่ะ Eren Yeager Attack on Titan
โอ้โห
ดังกระฉ่อนเลย
ใช่
ใช่
ใช่ค่ะแล้วก็โคซุเมะเคนมะไฮคิวค่ะ
อืมอืม
แล้วก็โทโดโรกิโชโตะนะคะ My Hero Academia นะคะ
อือหือ
อ่า
แล้วก็ต่อมานะคะ อันนี้ทุกคนถึงบทจะมานิดนึง แต่ว่าทุกคนก็ยังได้รับการเป็นจดจำนะคะ ซาปิโตะค่ะ คิเมซุโนะไยบะค่ะ
ครับ
โอมาชู
อืม
Guilty Crown นะคะ แล้วก็ เมโลดัสเซลดริส The Seven Deadly Sins นะคะ แล้วก็มาบุกิโคบันทึกสายจากวัยฝันนะคะ เอ็นเอ็มมัชเชลอันนี้อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นแนวฮาเร็มนะคะ เฮียวโดอิเซ High School DxD
โอ้โห
อ่าฮะ
คุโรเซอร์แวมค่ะฮิโรเซโคอิจิเจอเจอร์บริซาสแอดเวนเจอร์ไดมอนด์เอสอันเบรคเบิลแล้วก็มียูมาซากิวอลเกอร์ดูราระระอันนี้เป็นฉากจดจำดอลลาร์
อืม
โอ้โห
ชิออน number 6 นะคะยูกิเนะโนรากามินะคะสปีดโอซาโซนิกวันพันช์แมนนะคะ ซึ่งจะมีซีซั่น3ด้วยแต่รอลุ้นกันค่ะว่าจะมาช่วงไหนนะคะคิริชิมะอายาโตะโตเกียวกูลค่ะ นิชิกาตะอาจารย์แกล้งทาคางิซังค่ะ โจโนะไซงิคุบุงโกสเตรด็อกนะคะ แล้วก็เรื่องแจ้งเกิดของคาจินะคะฮิอิซึมิอากินะโยซากุระควอเต็ตนะคะ แล้วก็เรื่องนี้นะคะรอกันได้เลยค่ะคาดว่ามาปีหน้าแน่นอนค่ะ นารุมิยะเมเอสออฟไดมอนด์หรือไดยะที่ทุกคนเรียกกันนะคะ
ครับผม
ผมนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของผลงานนะ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งเองนะ
ครับผมเรียกได้ว่าก็ถ้าพูดทั้งวันก็นี่แบบว่าโอ้โฮพูดไม่จบกันทีเดียวนะครับกับผลงานของเขาเยอะมาก
ค่ะ ใช่
เพลงล่ะ
ผลงานเดี่ยวก็คือเขาอยู่ค่ายแลนทิสนะคะ ก่อนที่จะออกเดี่ยวคือคาจี้มีวงบอยกรุ๊ปวงหนึ่ง เป็นบอยกรุ๊ปเฉพาะกิจ ชื่อวง G Addict จะร่วมเป็นสมาชิกวงกับเทราชิมะทาคุมะก็คือคุณพี่เทราชิอาเบะอาซูชิ แล้วก็ฮุริเอะคาซึมะนะคะ ก็คือจะมีบั้มเต็ม1บั้มมินิบั้ม1บั้ม แล้วก็ซิงเกิลบั้ม2บั้มนะคะ โดยขอยกตัวอย่างมาเพลงหนึ่งค่ะ ชื่อเพลง High End Days อันนี้จะเป็นเพลงที่แบบมีแนวร็อกและประสานเสียงกัน4คนนะคะ ส่วนโซโล่มี2ซิงเกิลอยู่ค่ายแลนทิสเหมือนกันค่ะ คือ Sense of Wonder แล้วก็ Hello นะคะ อันนี้จะเป็นเพลงแบบสดใส น่ารักน่ารัก ใช่ค่ะ แบบมีแนวร็อกนิดนึง
คาจิซังก็มี character song อยู่ เอาเท่าที่เราจำได้ สึกิอุตะเนาะก็เจ้าตัวได้พากย์แล้วก็ได้ร้องเป็นในฐานะตัวละครของชิวาสึทาเครุร้องในของช่องของ Honeyworks ด้วยก็พากย์เป็นหนึ่งในตัวละครของ Honeyworks ด้วยแต่เราจำชื่อไม่ได้
ใน Honey Work ชื่อโมจิซึกิโชตะค่ะ
โอ
อ๋
้
แนะนำสักหนึ่งเพลงก็ไอชิจัตเตรุโยะน่ะเพลงล่าสุดที่คาจิซังไปร้องกับช่อง Honeywork
อีกเพลงหนึ่งชื่อเพลง Hellish World ของ Eren Yeager อันนี้คาจี้จะร้องแบบในน้ำเสียงเอเรนเนื้อหาก็คือจะเป็นแบบ อยู่ในโลกที่สิ้นหวังและโหดร้ายแต่ตัวเองก็อยากจะให้โลกและเพื่อนๆแล้วก็คนที่ตัวเองรักได้อยู่อย่างปลอดภัยปราศจากภัยท่านด้วยใช่ค่ะ
โอ้
แล้วก็นอกจากนี้คาจี้ยังมีผลงานโปรเจกต์อีกผลงานหนึ่งอันนี้จะเป็นโปรเจกต์ที่คาจี้เพิ่งสร้างมาแล้วก็ดำเนินการอยู่ชื่อโปรเจกต์โซโยงิโซโยงิก็คือเป็นโปรเจกต์ที่คาจี้ได้ใช้ว่า AI เพราะว่าคาจี้เขาต้องการที่จะแบบไม่ให้คนที่เป็น AI bro อะค่ะไปก๊อปเสียงของเขาเขาเลยสร้างโซโยงิโซโยงิที่เป็น virtual ของเขาขึ้นมา
ก็คาจิซังค่อนข้างระวังเรื่อง AI อะนะระดับหนึ่ง
อืม
ก็ไม่อยากให้ใครก๊อปเสียงเขาไปใช้ในทางที่ไม่ดีเขาก็เลยทำ AI ของตัวเองขึ้นมาเสียเลย
เขาเรียกว่าอะไรประมาณหนามยอก ก็ต้องเอาหนามบ่งซะ
ใช่ค่ะ
งานอดิเรกอะครับผมมีแนะนำไหมครับ
คุณคาจี้ใช่ไหมคะส่วนใหญ่เป็นเล่นเกม
ครับผม
จะมีวันหนึ่งเล่น
อืม
Animal Crossing ก็คือตัวเองชอบ Animal Crossing มาก อันนี้ขอเล่าให้ฟังตลกมาก
ครับ
ช่วงที่คุณพี่ไมโนะโทโมอากิเขาประกาศแต่งงานกับนายแม่โคมัสึมิคาโกะค่ะ คาจิก็แสดงความดีกับคุณพี่ไมโนะกับนายแม่มิคาโกะแล้วก็ลงรูป
อืม
Animal Crossing ไป
แสดงความยินดีผ่านเกม
อา
Animal Crossing เลย
ใช่ค่ะ
เฮ้ยอันนี้น่ารัก
แล้วก็บางวันก็เลี้ยงลูก เพราะว่าช่วงนี้เขาก็มีลูกด้วยใช่
ไอ้
อาใช่ๆๆๆแล้วก็เขาแต่งงานแล้วนี่นา
แล้วทั้งสองคนตอนนี้มีของสะสมเกี่ยวกับคุณ KajiYuki บ้างไหมครับ
เพิ่งเกลือไปสดๆร้อนๆเลยค่ะ
นะ
คาจิซังพากย์เกม
อืม
Tears of Themis พากย์เป็นลุคเป็นแนว character เพื่อนสมัยเด็กของนางเอกค่ะ
อืม
อ๋อก็เป็นเพื่อนสมัยเด็กที่ไม่ยอมบอกให้นางเอกฟังว่าเขาทำอะไรมา
โอ้ยเป็นคนเก็บความลับ
เรียกว่าได้ว่าเป็นอะไรนะลาเต้ก็ได้อะมีเกมที่คาจิซังไปพากย์แล้วเราก็ซื้อมาเล่นพากย์เป็นตัวหลักของซีรีส์นี้เลยซีรีส์ East พากย์เป็น Adult Christine
อืม
แล้วก็มีแผ่น DVD อนิเมะ Diabolik Lover พากย์เป็น
อุ้ย
Sakamaki Kanato
หายากกันเนี่ยคนเก็บแผ่นเนี้ย
อืม
อันนี้บังเอิญเจอที่งานหนังสือ
อืม
แล้วเห็นเป็น box set ก็เลยสอยมาทันที
อา
นี่คุณสอยไม่ลังเลเลยนะคุณตัดสินจากอะไรเนี่ย
ตอนช่วงหนึ่งติดเกม Diabolik Lover หนักมาก <chuckles> ก็เลยสอยมาโดยไม่มีคำลังเล
อ๋อ ก็เห็นแผ่นอนิเมะเป็น box set สอยซะคุณปาล์มล่ะ
ซื้ออันนี้เป็นผล พ่วงดีกว่า
อืม
คือซื้อ Standee Levi Aquaman แต่ว่าทีนี้ในตัว Standee Levi เขาจะมีคอลเลกชันที่แบบได้การ์ด ใช่ได้การ์ดรูปเอเลนทั้งตอนเด็กแล้วก็ตอนวัยรุ่น
อืม
มีนิตยสาร White Star Dandy ซึ่งคาจี้ได้ไปถ่ายในเซตนั้นด้วยเพื่อโปรโมทโปรเจกต์ร่วมกับพ่อมิกิชิอิจิโร่ด้วยค่ะ ใช่
ทั้งสองท่านนี้เจอกับคาจี้ได้ยังไงครับ
ย้อนไปยุคที่ ร้านขายแผ่นซีดียังอยู่อะ
โอ้ยนี่คุณย้อนยุคร้านขายแผ่นซีดีนะ
ใช่ ต้องเป็นตอนที่เราสมัยยังเด็กๆอะที่เราจะหาแผ่นดีวีดีหรือแผ่นอนิเมะมาดู
อืม
แล้วมีอยู่เรื่องหนึ่งที่บังเอิญเราซื้อมาดูแล้วชอบ ก็คือ All Call It Evolve ซึ่งคาจิซังพากย์เป็นอมตะโซระค่ะ
โอ้ยผมไม่ได้ยินชื่อนี้มานานแค่ไหนแล้วเนี่ย
จริง คือตอนแรกอะเราก็ดูโดยที่ไม่รู้ว่าใครพากย์ เราเน้นคือดูอนิเมะเรื่องนี้ล้วนๆ แต่ก็ติดชอบ
อืม
จนมาถึงยุคอินเทอร์เน็ต เราบังเอิญไปดูเรื่องหนึ่ง แล้วคาจิซังพากย์เป็นตัวเอกของเรื่องนี้ Accel World พากย์เป็น
อืม
โอ้ย
อาราตะฮารุยุกิ
อ๋อ
อืม
ไล่มาอีกทีคือยุคที่เราเริ่มรู้จักเกมแนวโอโตเมะ
อืม
ก็เป็นช่วงที่เราเริ่มรู้จักชื่อของคาจิซัง ก็มียูเมะร้อยพากย์เป็นเจ้าชายฮาร์ดก็รู้จักอีก2ตัวก็สกามาริคานาโตะกับทาเครุในเกมโนอาไนช่วงนั้นน่ะที่ทำให้เราเริ่มรู้จักคาจิซังค่ะ
ของเราอันนี้จะเป็นช่วงและได้ยินเสียงคาจี้ครั้งแรกคือเคนมะในไฮคิว
อืม
ตอนนั้นก็แบบตกใจที่แบบพอไปเจอบทอุ๊ยตายละ คนเดียวกับเอเลนเหรอเอเลนที่เสียงดังอะนะที่แบบ เออ
<chuckles>
แต่ว่าแบบคาจี้คือฉีกเสียงได้แบบชัดเจนมากเลยว่าใครคือเคนมะใครคือเอเรนจนกระทั่งดูผลงานเรื่อยๆแล้วก็บทที่ชอบของคาจี้ก็คือเอเรนค่ะแล้วก็มีบทหลายบทที่ชอบด้วยแล้วก็อย่างเช่นอาซึตะที่พากย์เป็นอิซารามาโอะอันนั้นก็น่ารักมากร้องเพลงก็เพราะด้วย
โอ้ใช่ใช่ใช่อืม
ใช่แล้วก็โซมาคาซึเอะฮาคุโอคิด้วยแล้วก็ฮิวงะมาซามุเนะโทเคนรันบุมีอันนึงอันนี้เป็นอะไรที่เอ็นดูมากตอนนั้นเจอคลิปที่คาจี้ลองพากย์เป็นอาซาฮินะวาตารุใน Brother Conflict อันนั้นน่ารักมากเป็นลูกคนเล็กก็แบบโอเน่จังนี่แบบ
อืม
อืม
โคตามุตามิ
เป็นเด็กดื้อค่ะในเรื่องใช่ <laughs> มันก็เลยทำให้ได้รู้จักคาจี้แล้วก็ได้ติดตามผลงานและเสียงคาจี้มาจนถึงทุกวันนี้ใช่ค่ะ
คือถ้าหากจะให้นิยามเสน่ห์ของคาจี้เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นสไตล์ที่เขาเปลี่ยนได้หลายๆแบบเลยคือผมดูแบ็คบัตเลอร์เสียงเขาก็ดูเล็กก็ค่อนข้างน่าเอ็นดูย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งเคนมะก็อย่างที่คุณปาล์มบอกมันคนละเสียงอะนะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่แบบว่าโห สุดปังเอเลนอะอึ้งสุด
<chuckles> ใครดูไททันนี่จะรู้กันดีนะครับ
<laughs> ใช่นี่ดูไปร้องไห้ไป
<chuckles> ร้องไห้ด้วยนะชักช้าไม่ได้แล้วคุณนิโตะ
ครับผม
วีรกรรม
คือคาจิซังอ่ะเขาแต่งงานแล้วเนาะ
อืม
กับทาเคทัตสึอายานะจำได้ว่าช่วงที่ประกาศแต่งงานเรียบร้อยแล้วอะค่ะอาจารย์ที่เป็นคนวาดรูปป๊อปจินอีปิกอะค่ะเขาวาดรูปรูปหนึ่งมาให้คือเป็นรูปปีปีนี้กับปีปีนี้แต่งงานกัน คืออย่างงี้คาจิซังกับอายาเนะซังอะพากย์เป็นตัวละครปีปีบิทั้งคู่
อืม
แล้วอาจารย์น่ะก็เลยวาดรูปเฉลิมฉลองว่ายินดีด้วยกับการแต่งงานโดยการที่วาดรูปปีปีบิกับปีปีบิให้
อา
ผมเล่าให้คุณผู้ฟังฟังแล้วกัน Pop Team Epic เนี่ยมันจะเป็นอนิเมะแก๊กเนาะมันจะเป็นเรื่องราวของ
อืม
ปิปิมิแล้วก็ป๊อปปุโกะใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ซึ่ง 2ตัวเนี้ยผู้หญิงทั้งคู่แล้วมันจะมีแบบ2ซีกในตอนเดียวก็คือซีกที่ผู้หญิงพากย์กับซีกที่ผู้ชายพากย์นะใครเคยดูแล้วจะคุ้นกันดีแล้วคือ2คนเนี้ยที่แต่งงานกันก็พากย์ปีปิมิทั้งคู่เลย
อืม
เป็นอะไรที่โคตรฮา
นี่นะอาจารย์ Pop Team Epic
แบบโคต ร <chuckles> แล้วก็อีกหนึ่งคนที่คาจิซังสนิทระดับหนึ่งเลยก็คือชิโมโนะฮิโร่ซังเหมือนมีเรดิโอหนึ่งที่ ชิโมโนะซังอ่ะเขามาสายแล้วคาจิซังก็เล่าไปประมาณว่า ตอนนี้รายการเขาเปิดอยู่นะครับแต่ว่าชิโมโนะซังไม่มาเลยครับเพราะว่าชิโมโนะซังเข้ามาสายครับ
อ้าว
หลังจากนั้นสักพักหลังจากที่ชิโมโนะซังเข้ามา <chuckles> คาจิซังก็ถามเลยว่าทำไมถึงมาสายครับชิโมโนะซัง ชิโมโนะซังก็ตอบไปประมาณว่า ผมไปผิดสตูดิโอครับ
เอ้า
อ้าวงั้นไป
คือตอนแรกคิดว่าวันเนี้ยต้องไปสตูดิโอนี้แต่บังเอิญว่าอีสตูดิโอที่ว่าน่ะเขาปิด
อืม อ้าวศัตรูปิดเฉย
และสตูดิโอที่เขาอะไปทำเรดิโอกับคาจิซังอะมันอยู่อีกสตูดิโอหนึ่ง
อ้าว
จำผิดเฉย
คาจิซังก็เลยเหมือน เล่าประกอบกับว่าแซะอะโอ้ชิวาโนะซังครับโอ้โฮ
คุณพี่ชิโมโนะชอบกินเหล้าแล้วเป็นคนคออ่อน
อืม เอาแล้ว
แล้วมีอยู่วันหนึ่งเมา คาจี้ลากกลับบ้านปรากฏว่าตอนที่ลากแบบกลับบ้านถึงขั้นอาบน้ำให้ด้วยนะคะ <laughs>
อืม โอ้โห
เออ อะไรครับเนี่ย
คือคาจี้อาบน้ำให้คุณพี่ชิโมโนะจนวันต่อมาพอคุณพี่ชิโมโนะเขาได้สติแล้วรู้สึกเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยคุณพี่ชิโมโนะเขาก็เลยบอกกับคาจี้ว่าครั้งหน้าไม่เอาแล้วนะอาย
อืม <chuckles>
<laughs> แบบไม่ได้ ค่ะมีวีรกรรมแบบว่าร่วมกับเหล่ารุ่นเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องแล้วก็ด้วยความที่คาจี้เป็นน้องรักของคุณพี่คามิยันกับคุณพี่โนดีเจ้าที่เคยเกริ่นในเทปคุณพี่โนดีคือคาจี้เขาจะโดนคุณพี่โนดีแกล้งแล้วก็แบบบางอันก็แบบเจอคุณพี่คามิยันบ่อยขึ้นแล้วเนี่ยใน
อืม
DGS ที่จะไปเจอเขาเนี่ย <laughs> คาจี้ยังทวิตบอกว่าเนี่ยผมจะได้ไปเจอเขาแล้วนะครับ
อืม
เพิ่งทวิตสดๆร้อนๆแล้วก็อีกอันนี้น่ารักมากเลยเป็น moment ที่น่ารักมากคือคาจี้เขามีน้องรักที่สนิทแล้วเป็นถึงจะได้ว่าสลิมก็ไม่เชิงแต่ก็ใช่ยามาชิตะไดกิหรือไดกี้คือไดกี้เนี่ยเขาจะชอบคาจี้มากแบบไปคุยกับคาจี้ได้แบบเป็นไรคาจี้แบบส่งข้อความ
อืม
mention กันไปมาไดกี้เนี่ยเขาชอบส่งรูปเนื้ออีโมจิเนื้อให้คาจี้แบบส่งเนื้อให้อะไรอย่างเงี้ยเพราะตัวเองชอบกินเนื้อปรากฏส่วนคาจี้อ่ะบางวันก็ส่งเนื้อให้บ้างบางวันก็ส่งผักให้แต่ไดกี้ไม่ชอบผัก
<chuckles> รู้ว่าเขาชอบเนื้อ
อะ
อย่างตอนในอีเวนต์ My Hero ล่าสุดก็แบบ ถ่ายรูปคาจี้กำลังแต่งหน้าคาจี้ก็ถ่ายรูปไดกี้แต่งหน้าคือแบบอื้อหือ
อืม
ก็เลยทำให้เห็นว่าคาจิเป็นที่รักของทุกๆคนค่ะ
อืมเชื่อเลยเชื่อเลยเป็นบางส่วนเนาะเรื่องราวบางส่วนที่ นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับใครที่มีเรื่องราวอยากจะเล่าเพิ่มเติมครับหรืออยากจะแชร์อะไรก็คอมเมนต์กันได้อยู่ในวงการมานานเรื่องเขาก็ได้เยอะพอสมควรถ้าจะติดตาม KajiYuki จะติดตามได้ทางไหนบ้างครับ
อืม
ค่ะ ก็ติดตามได้ที่ช่องทาง Twitter นะคะ จะมี2แอคนะคะ โดยแอคแรกจะเป็นแอค Official แอคส่วนตัวหลักของเขาเลยค่ะ คือ @kaji_ 2 ขีดนะคะ Official นะคะ แล้วก็อีกแอคนึงนะคะ นี้จะเป็นแอค Project โซงี้โซงี้ของคาจินะคะ kaji_project นะคะ แล้วก็ มี IG ด้วยนะคะ อันนี้เป็น IG ส่วนตัวเลยค่ะ ก็คือ yuki_kaji_official นะคะ แล้วก็ YouTube นะคะ เป็นชื่อญี่ปุ่นคันจิคาจิยูกิพิมพ์ได้เลยค่ะ แล้วก็มีโปรเจกต์ก็คือ Sony Fractal นะคะ อันนี้จะเป็นโปรเจกต์ของคาจิด้วยใช่ค่ะ
มีความในใจอะไรอยากจะบอกนะครับถ้าหาก KajiYuki อยู่ตรงหน้าของทั้งสองคน
เราเชื่อว่าคาจิซังคือเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจที่ทำให้คนหลายคนเริ่มที่อยากจะเป็นนักพากย์และเราเป็นหนึ่งในนั้น เราเชื่อว่าคาจิซังอะรักในสิ่งที่เขาทำเขาอยากทำอาชีพนี้และอยู่ยันยาว ถึงขั้นก็ <coughs> คาจิซังอะเชื่อทำให้คนหลายคนอะเชื่อว่าเขาอะเป็นหนึ่งในที่ทำให้วงการ SEIYU อะมันเดือดได้จนถึงตอนนี้นะ <chuckles> แล้วอย่างล่าสุดอะเขาก็เอาเสียงของลูกอะไปลงใน Attack on Titan ด้วยนี่นะ
อืมใช่ใช่ได้ข่าวอยู่
ก็คาจิซังคะ ถ้าคาจิซังอะอยากจะ support ลูกแล้วก็ support ให้เต็มที่เลยนะคะถ้าลูกชอบในสิ่งที่เขาที่คิดว่าเขาอะ ชอบจริงๆแล้วก็ support ให้เต็มที่เลยนะคะ
คาจิซังคะ เราดีใจที่คุณเป็น SEIYU ที่เก่งที่สุด แล้วก็ดีใจที่คุณได้ทำตามความฝัน แล้วก็ขอให้คุณมีสุขภาพที่ร่างกายแข็งแรงทางร่างกายและจิตใจ แล้วก็มีชีวิตด้านครอบครัว กับภรรยาและลูกที่ดี แล้วก็ เราเชื่อว่าความฝันที่คุณตั้งไว้ก็คือการที่ให้ SEIYU ดังไประดับโลกจะสำเร็จจนทุกวันนี้ก็ สิ่งที่คุณได้เคยคิดเอาไว้ก็สำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว ฉะนั้นถ้าคุณมาที่นี่เรายินดีที่จะต้อนรับคุณอย่างเต็มที่เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมสิ่งที่ทั้งสองคนได้บอกกับคาจี้ซังเป็นประโยชน์แล้วก็เอาจริงมันก็เป็นความในใจจากแฟนคลับ นะไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใดของโลกผมว่าเข้าสู่ช่วงนี้เลยดีกว่าผมว่ารู้สึกคันไม้คันมือ
ใช่ไหมนะฮะ
หนึ่งสัปดาห์ต้องมีทีหนึ่งช่วงนี้เซยูเอ็กเพรส
เซยู เอ็กเพรส
เอาละ1 นาทีนะครับเราจะให้ทั้งสองคนนะครับแชร์เวลาร่วมกันเลยนะฮะขายเซยูขาย KajiYuki คนนี้ ให้กับทุกคนได้ฟังกัน
ค่ะ
พร้อมไหมครับ
ค่ะ
ก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับผม1นาทีนี้เป็นของคุณครับเชิญครับ
ค่ะ KajiYuki นะคะเป็น seiyuu ที่มีมากความสามารถนะคะแล้วก็ พากย์ได้หลายเสียงนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กหนุ่มสดใสเด็กหนุ่มครึมแล้วก็ขี้เล่นนะคะไม่ว่าจะเป็นเอเรนเยเกอร์ Attack on Titan นะคะโคจูเมะเคนมะจากไฮคิวนะคะโทโดโรกิโชโตะจาก My Hero Academia นะคะหรือมิก้าคิวตี้คาแล้วก็อีกทั้งก็ร้องเพลงได้เพราะมากๆเลยค่ะร้องเพลงเพราะไม่พอนะคะยังเล่นเกมเก่งแล้วก็จัดโปรเจกต์นี้ได้เก่งมากๆเลยค่ะติดตามคาจิด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ได้เวลาไม้สองครับ
อ้อแล้วก็คาจิซังนั้นนอกจากมีผลงานอนิเมะแล้วผลงานเกมนี่ก็ไม่แพ้กันนะคะไม่ว่าจะเป็นเกมจีนหนุ่มเกม RPG ก็หลายอย่างเลยสามารถหาติดตามหาซื้อหาเล่นกันได้นะคะแล้วก็นอกจากเกมที่เป็น original แล้วก็จะมีเกมที่มาจากอนิเมะก็สามารถไปหาสอยซื้อกันได้นะคะอย่าง Attack on Titan นี่ก็จากคุณปาที่พูดนี่การันตีได้เลยนะคะก็ฝากติดตามคาจิซังกันด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
ครับเอาละ ยังไงยังไงหมดเวลาแล้วครับผมโอเค
อา
หมดแล้วหมดแล้ว
ค่อนข้างคุ้มค่านะฮะ
ครับผม อา
จากที่ได้ดูไปแล้ว
ก็เชื่อได้ว่ายังมีอีกหลายเรื่องที่หลายๆคนอาจจะอยากมาบอกเล่ากันนะครับผมยังไงก็อย่างที่บอกนะครับมาพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับผมว่าใครชอบอะไรตรงไหนของเขาบ้างหรือมีเรื่องราวอะไรอยากจะมาแชร์ก็สามารถแชร์กันได้นะครับผม
ครับวันนี้ก็ขอบพระคุณทั้งสองคนครับที่มาขาย KajiYuki กันนะครับขอบคุณคุณไบร์ทด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณปาล์มด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาละแล้วก็จะยังมีต่ออีกสักระยะหนึ่งสำหรับ SAY2 SEIYUU นะครับทุกวันเสาร์6 โมงเย็นอย่างนี้
อืม
จะเจอกันทางช่องทางKritNibyouและ Feedpod เลย
episode หน้าจะเป็นนักพากย์ท่านใดจะเป็นใครมาขายยังไงก็ฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับ episode นี้นะครับผมขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันใน episode ต่อๆไปครับผมแล้วเจอกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาติดตามฟังรายการ SAY2 SEIYUU ตอนใหม่ทุกวันเสาร์6โมงเย็น และรับฟังย้อนหลังทาง Spotify Blockdit เพจ Feedpod YouTube ช่องกินดิเบียว อย่าลืมติดตามช่องทางโซเชียลมีเดียของ Feedpod และกินดิเบียว เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ